หมดแล้ว อาบครับอาบเดี๋ยว ล้างหน้าเสร็จก่อนครับแล้วก็สระผมเพราะว่าผมมันเหนียวมาก อาบสีไม่อาบไม่ได้หรอก เหงื่อเยอะครับวันนี้เหงื่อเต็มเลย มันน่าจะสระแล้วล่ะสองรอบละ เยอะเลยแม่ชม เรียบร้อยครับเรียบร้อย เรียบร้อย
אני חושב שאנחנו במצב של החמצה של התנ"ך. אני חושב שלא יודעים ללמד את מה שיש כאן, ואנחנו מייצרים את השנאה הזאת. איש לא נולד עם שנאה לתורה.
เหมือน ไปนอนที่สารนอน
שלנו הערב תיעוד בלעדי ממצלמת הדרך שהייתה מותקנת
ผมนี่ผมให้เขาอัดไงโคตรแข็งเลยเนี่ย
פיגוע ליד חומש בו נרצח יהודה דימנטמן, זכרו לברכה. כרמל דבורה, את חוזרת אלינו, מה רואים
สะอาดไหมสะอาดเนาะเออใช้ได้เลยเนี่ยหน้าผม หน้าใสขึ้นนะเนี่ย
כן, אנחנו הרבה בתיעוד הזה, אבל אנחנו כן רואים בעצם את הירי מתוך מארב המחבלים, אנחנו רואים את
แม่ ชมใหญ่เลยนะ
הירי בצד ימין של המסע, מצלמת הרכב,
จำไม่ได้
שבו נסע
ผมตัวเนี้ย
יהודה דימנטמן ושלושת חבריו, שניים מהם ירי, אבל על הרכב עצמו נמצאו כ-חמש עשרה
ตอนนี้หน้าตึงครับ
פגיעות ירי. את הירי הזה אנחנו בעצם רואים בתיעוד שהבאנו
แสงมันได้แม่แสงมันได้แสง
על הסופה כרמל שמתקרבת לעזור
ถอดนาฬิกาก่อนนะจ๊ะ ตอนนี้คือกำลังจะทำครีมอาบน้ำใหม่นะครับ ไม่ทำตัวเก่าแล้วนะครับตัวเก่านี่ไม่ไม่ค่อยโอเคแล้วนะครับ ไม่โอเคแล้วครับตัวเก่านะฮะจะทำใหม่ตอนนี้ เปลี่ยนไปกิน เปลี่ยนไปกินให้มันเหมือนกับครีมทาผิวนะครับ เปลี่ยนครีมอาบน้ำที่เป็นให้เหมือนครีมครีมทาผิวนะมันจะได้ไปเซตเดียวกันนะครับผม ครีมอาบน้ำก็สีครีมน้ำใช้ใช้ทาผิวก็สีนั้นนะครับ ไอ้โรงงานเก่ามันสีไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กลิ่นไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เปรี้ยวเนาะ เปรี้ยวใช่ไหม ก็เลย ไม่ได้ โอเคนะ เดี๋ยวจะไป
תחזית מזג האוויר אחרי החצות.
จะเป็นสระผมก่อน นะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับแม่เดินทางปลอดภัยนะครับแม่ที่นั่งรถตู้เดินทางปลอดภัย ทุกคนนะวันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนทุกทุกคนเลยนะครับทุกกำลังใจ ระวังน้ำใจด้วยแม่เดี๋ยวพรุ่งนี้โพสต์ขอบคุณนะครับตอนนี้ดึกละ
לא מעט תהיה
เรารูปอยู่นะครับบ๊ายบายครับ
שני הסופה כרמל מגיעה
เดี๋ยวก็หลับเดี๋ยวก็หลับดูทีวีเดี๋ยวก็หลับแม่ สวัสดีครับ